ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะรถมัน 20 ปีแล้วนะ อันนี้คือควรคือมันใกล้เจ๊งแล้วนะครับ ดังนั้นใครใช้นะทำใจเจ็บตัวไว้เลยนะ ผมบอกเลย แต่ถ้าซ่อมจบๆคุ้มนะ ซื้อรถที่ซ่อมจบๆสภาพดีๆ ผมว่าใช้ได้ รุ่นที่ 5 ครับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ W140 มันขับดีมากนะ ถ้าเทียบกับตัวปีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า 1 อย่างตอนนี้ที่ปัญหาเจอบ่อยๆคืออะไรรู้ไหมครับ W40 ตอนนี้อะไหล่มันแพงครับ รถมันเก่า มันเป็นรถที่ขับดีมาก จริงๆ มันทนกว่า W220 นะ จริง ๆ 220 เนี่ยก็เป็นรถที่ซ่อมแพง ซ่อมเกินราคารถแน่นอนอยู่แล้ว แต่วันนี้อยากจะให้ดู W140 ครับ มันเป็นรถที่ขับดีมาก โดยเฉพาะ S500 หรือ 500 SEL V8 ตอนนี้อะไหล่พวกนี้นะครับ คุณซื้อมือสองไม่ได้เพราะมันไม่เหลือแล้ว สภาพมันแย่หมดแล้ว คุณคิดดูนะครับ รถตอนนี้ขายกันอยู่แสนกว่าบาทยัน200,000กว่าบาท อุปกรณ์แต่ละอย่าง Air Max ตัวหนึ่งนะครับ ตัวละ 20,000 กว่าบาท นี่ขนาดมือสองนะ 10%แล้วนะครับ ยังไม่รวมปั๊มเซ็นเซอร์ต่างๆ เซ็นเซอร์ตัว 7-8 พัน แต่รถมันก็คือรถราคา 4-5 ล้าน S500 นี่ราคาเมื่อก่อนเกือบ 10 ล้านนะครับ ดังนั้นมันเป็นอะไหล่ของรถในราคานั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าซ่อมดีๆ บอกเลยว่าโคตรดี ใครจะ restore รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเก็บเงินไว้เลย ผมว่า 3-4 แสนมี เพราะผมเคยทำแล้ว เจ็บตัวสุดๆ แต่ถามว่ามันก็เป็นรถที่ขับดีมาก ถ้าคุณชอบรุ่นนี้ ซ่อมเกินราคารถแน่นอน นี่คือ 5 รุ่นที่ซ่อมเกินราคารถ ใครอยากจะช้อปปิ้งช็อปเลยนะครับ แต่เตรียมงานไว้ซ่อมด้วยนะ ฝากกด save กดแชร์ให้คนที่คุณต้องการดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ